คือจังพ่อใหญ่อันนั้นลูกเล่าไปเกาหลีใต้คือได้เงินหลายแท้บัดหาโตให้ลูกไป
ตัวแรกกำคอไหม
เออไปยืมเงินธกสคาเครื่องให้มันเป็นดีเติม เออเอาเป็นนำหาลูกเห็นแล้วว่าสั่นเอาดีใจน้ำเด้อคุณพี่เด้อ
สวัสดีค่ะเจ๊กรลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ มาแล้วเลยค่ะที่บ้านคาเลยค่ะตำบล
เออลูกกับเบิ่งแม่แม่กับเบิ่งลูกนำหากันของธรรมดาคนมาหลายบ้านหลายเมืองคนหลายแม่
เรียกเพ็ง จังหวัด
เออหลงกันเป็นธรรมดาคุณแม่ยกทิพย์ใจรถแม่
อุดรธานีค่ะ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรค่ะมาแล้วค่ะ
เงินสแตมเปิลลักมาใหม่ๆมือนี้บ่มือเงินเดือนผู้เฒ่าออกอยู่น้ำเมียงเพียให้พ่อ
มุสาเต็มแล้วค่ะ
เออได้ยินข่าวแว่วๆแม่นมือวันที่จังไหนนอเออมาเฮ็ดบุญเด้อแม่เด้
นั่นก็ปูไก่เถอะ พวกฮันเดบางนันเดนั่น บางพายาง
อ เออมาสร้างบุญจังสี่ละโคตกกะสิเว้าเปียกอันนั้นเปยอันนี้สุพี่สุน้องฟังไปเว้ามีความนัวหัวมวนแน่เว้าสาระแน่ตลกขับเขกันไปเนาะแม่
อืม
เออผู้เฒ่าบ้านเฮานี่เป็นผู้เฒ่ามีคุณภาพมีพอดีเสรักบ้านเพิ่นว่า
นี่บอกค่ะสาดเต็มแล้วค่ะ
มีแต่ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใส นั่งร่วมกันอยู่ดีหลายก็ตั้งอำเภอกุดจับปุ่นเนาะ
อากาศก็บ่ฮ้อนปานใดหรอกค่ะแต่ว่ามันคัน
หลายก็ตั้งวัดบ้านหาดอีกด้วยบ่นั่งร่วมกันอยู่นี่
มันบดอยู่ค่ะพอเห็นได้อยู่มื้อนี้ อากาศพอดี
ผู้ละเจ็ดสิบแปดสิบผู้ละคนเก้าสิบโอ้สะอ่อนพ่อ เออสะอ่อนคุณพ่อเพิ่นเสวยอายุมาได้หลายผู้เฒ่าสมัยตะกี้เพิ่นยืนเพราะว่าเพิ่นกินน้ำสาง เออคนสมือนี้บ่ยืนเพราะว่าเพิ่นกินน้ำขวด เออการอาหารการกินก็แตกต่างจากสมัยเก่าก็สมัยสมือนี้
อยู่ในโรงเรียนเลยค่ะมื้อนี้เลยค่ะอยู่โรงเรียนเลยค่ะติดกับวัดเลยค่ะเพิ่นฉลองศาลาค่ะ
ยังนอน อายุบ่ยืนยาวบัดคือผู้เฒ่าก็ก่อนเพราะว่าสมัย
อุดรธานีเหมือนเดิมค่ะกุดจับค่ะ
กินมันเปลี่ยนแปลงไปที่
บ้านค่าตำบล
ห้องเย็นหลาย
เมียงเปียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะอุดรธานีรอบสองแล้วค่ะ
เออแล้วก็วัฒนธรรม คนก็ ทำบ่มีทางที่จะตั้งใจเป็นยังจะไปห้องที่ไปห้องหาคุณพี่จ๋าแลกบ่พี่ เออท่านเลยเอาหนึ่งร้อยบาทบริจาคที่โตเจ้าโตก่อนมาปรารถนาแนวใดให้เจ้าได้สมดังปรารถนาเด้อพี่เด้อเงินคำอันล้ำค่าให้หลั่งไหลขึ้นไปหาเจ้าที่พี่กับตักบาทร้อยแปดสิบเก้าบาทเออแล้วก็กำเหรียญไทยตักบาทไปขึ้นแม่
งานฟรีเลยค่ะมาแล้วเลยค่ะงานฟรีเลยค่ะติดวัดค่ะ
เอาแรกบัดนี้แรกอีกขึ้นแม่สิได้บุญหลายหมอง
เพราะว่าเพิ่นสิ เออเรื่องสีอ้อมวัดค่ะบ่ได้เข้าทางเดียวค่ะ
ครับพี่น้องกำบักการเอาเงินมาแลกเลยเด้อ คุณแม่จันนุศรีอันหนึ่งร้อยบาทคุณอนงบุญบูล
ตอนนี้กำลังลงจออยู่ค่ะ ทีมงานเจ๊กองก็
สองร้อยบาทเจ้าค่ะ
เตรียมลงงานค่ะ
เออไปแลกน้ำปูนแม่ค้าซื้อเขาแจกนอกวิเห็นก็
เมื่อซิมจอกำลังลงค่ะแล้วก็ซิมเสกก่อนเห็นเรียบร้อยแล้วเวทีหน้า แล้วก็จะได้ลงเวทีหน้าแล้วก็จะลงสแตนค่ะ
เออ ประกาศเตรียมไว้ให้พี่น้องหลายๆมือแรงนี่แห้งสิยากเด้อ
เอาสายละไง คนปูเลยนี่
เออแลกแลกย่อยมาไว้แผงนึงโลดมันบ่เสียดอกเอามาแลกเรื่อยๆมันโคตรบ่ได้รุ่นเอาอ่ะ
อันนี้เอาหนังมาสั่น เอาใกล้ๆเลยจะไปหอดเห็น
เออเอามาแลกบริการพี่น้องเออเป็นถือปูละพันละ
เนี่ย
อันนั้นวันนี้มอง
พันถือพวกกัน
ขอบเวทีเพิ่นน่ะ
แล้วพี่น้องจ๋า
นี่ละมองพี่ละ
เออ
โอ้มันไกล
อืม
เอามือแรกมาเปิดตู้
บ่ไกลดอกแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งพอดีดี
เออรับไว้เลยประกาศรักษาไว้มือแรกมีพวกดีหลายขึ้น
ก็เหลียวเบิ่งพอดีได้นางง
เต้นนั่นแล้วล่ะ
แน่ เตรียมความพร้อมไว้
เขาเต้น นั่นจะเขาลอดลอดใต้รถเลย
เอาอนุโมทนาสาธุบุญเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องผู้มา
สองคนนึงดอกว่าพ่อใหญ่อยากอยากเบิ่งหมอลำ
เออไม่ยากหรอกนี่เออ
จ้า
เจ้ามานั่นเจ้ามาน้ำรถหมอลำ
ปูไปโลด คอย มาล้ำไม่ละคอยเฮ็ดงานเลยคอยเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วกำลังเทต่อเออสองคนหนึ่ง
แล้วขอให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนบุญเรียนหล่นเด้อพี่น้องเด้อขอให้บุญนำพาวาสนานำทรงขอให้บุญรักษาพี่น้องให้สวยสดงดงามอ่องตองอ่องตองแก่เยเถ่าสะแลแก่ชราเด้อ
ไม่ยากหยัง
อายุมันควรยืนพี่น้องจ๋า
วางให้มันกับพวกปิวดอก
บุญเฮ็ดทานน้ำกันพี่น้องเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอีกทำแล้วก็ทำอีกบุญกุศลอีก
เออรีวางครั้งนี้เดี๋ยวห้ารถเหยียบเออ เราจำได้ตอนเวทีหนานี่เนาะใกล้ๆบ่หมายก็เลยมันจำได้ดอกนี่ใกล้ๆ ก่อนซิมจอกำลังลง สาดก็เต็มหมดเลยแล้วค่ะเมากุดจับบ่ดอกโอ้บุญเลยค่ะเพราะมีสาดเต็มสาดหลัง
เอาอนุโมทนาสุโขโมทนาสาธุ ขอให้บุญนี้นำพาวาสนานำส่งพ่อแม่พี่น้องเด้อ เออเอาหยอดใส่ตู้อาจารย์ เออแลกแบ่ง ลุกแบ่งน้อยหยอดใส่ตู้ใส่ก่อนเอาอนุโมทนาสาธุบุญคุณพ่อคุณแม่พี่น้องผู้ไปผู้มาผู้อยู่ก็ให้มีใช่ให้ก็ให้มีโชคจากบุญกุศลหนุนนำวาสนา
มาพิมพ์ต่อกำลังลงครับ เอาเสียเอาใส่แท้ป่ะ
เออหนุนนำทรงเจ้าของให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกที่ท่าราชการที่สิ่งใดก็ให้ได้ดังใจหมายเด้อคุณพ่อคุณแม่เดินเข้ามาสู่ลานบุญนี่ล่ะพี่น้องเออกองบุญกองบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามีหลายหม้อง
หน้ากันเห็นนี่จ้อขันว่าบางนั่น
เออมีตักบาตรร้อยแปดโอ้ยคุณพ่อคุณแม่บุญหนาฝาข้างทางทำบุญทำบุญพระประจำวันเกิด
ช่องไหนเนาะนี่เนาะ
บูชาพระศรีวลีฮักเอกพี่น้องจ๋า
ต้องเจ๊กรระเบิดแล้วไปเที่ยว เจ๊กรระเบิดแล้วไปเที่ยวเจ๊กรเจ๊โฮมมานะ
บูชาพระ พระธรรมาลอยฟ้าหน้าว่าสวรรค์
อืม อืม
เขียนชื่อต่อแต้มแต่งบุญบุญสูงบุญเด่นบุญสูงจะใกล้เขียนชื่อใส่แก้มใส่หอทองใส่เก้าเท่าใส่หัว
อืมเจ๊กรเจ๊โฮมมาละอ่า เป็นงานอะไรตัวกันเลยทายหรอ
แล้วก็เขียนใส่เด้ออธิษฐานให้คำเป็นจังเออมโนหมายคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อคุณพ่อคุณแม่ทุกที่ทางราชการขอให้ประสบสุขแต่ความสุขความเจริญให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยสวยงามเดินทางไปใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัยอามาพี่คุณแม่จ๋ามาทั้งพี่แม่
มีสาแต่ใส่ ใส่ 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 เสียบกันนี่เด้อ สิเล สิเลเอาใส่แล้วก็สีเสียบหน้าเข้าไว้นั่น ฮะ บ่แข็งดอกเสียบเข้าไปนั่น
เออย่างตรงมาทั้งพี่
พอดี
เออเอาอยากทำบุญมาสั่นมาด่าเนาะว่าเอาอนุโมทนาเด้อซื้อหยังขอบคุณพี่ นิปภาโสดาดง เออให้เป็นผู้จบผู้งามมาสั่นเพิ่นว่าเอาเพิ่นอยากมาทำบุญพร้อมอนุโมทนาสาธุบุญเด้ออ่ะนางสาวอิสราวดีภู
เอาคลิปนี้ไปสักนี้ก็เลิกค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนไลค์กดแชร์เลยค่ะกับบ๊ายบายค่ะ
พ่อแม่